สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้น้ำมีมีดหลวงปู่ศุขกับหลวงพ่อเดิมมาให้ทุกท่านได้รับชมอีกนะคะ วันนี้ เรามารับชมหลวงพ่อเดิมก่อนนะคะ อันนี้ ด้ามรวมฝักนะคะทุกท่าน ค่ะ 10 2 13 14 15 16เฉพาะใบมีดนะคะ เฉพาะใบมีดก็ เหยียบ10จะไม่ถึง10นิ้วค่ะ9นิ้วครึ่งนะคะทุกท่าน เป็น มีด ควานช้าง เป็นมีดควานช้างนะคะ16ด้ามรวมฝัก16ค่ะ สวยงามมากนะคะทุกท่านให้ท่านได้ชมความแห้งความแกร่ง ความศักดิ์สิทธิ์นะคะ ค่ะ นี่ค่ะ รอยจานอยู่ได้นะคะทุกท่านเนี่ยที่ด้ามมีดนี่ด้ามมีดนี่ค่ะ นี่ค่ะรอยจานนะโมพุทธายะค่ะ ความศักดิ์สิทธิ์นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะนะโมพุทธายะนะคะนี่ค่ะ มีดเล่มนี้ประมาณแบบ90 ปีขึ้นไปแล้วนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้ค่ะ อันนี้ ลายน่องสิงนะคะทุกท่าน ลายน่องสิงสวยงามมากค่ะใบมีด เข้มขลังมวลสาร นี่ค่ะลายกระหนกค่ะ รอยเลือด ลายกระหนกสวยมากค่ะ ค่ะรอยเลือดลึกสวยมากค่ะ ลายน่องสิงนะคะทุกท่าน ท่านใดมองหาอยู่ มีดควานช้างนะคะทุกท่านความยาว ยาวมากเลย16 นิ้วด้ามรวมฝัก เฉพาะใบมีดนี่ก็ประมาณ9 นิ้วครึ่ง ค่ะ ไม่ถึง10 นิ้วถือว่ายาวค่ะ ท่านใดมองหาอยู่นะคะอยากได้ครอบครอง เป็นเจ้าของนะคะทุกท่านโทรมาหาน้ำแอดไลน์เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ ค่ะ นี่อันนี้รัดด้วยเงินนะคะแต่ว่า อายุยาวนานแล้วเนาะอาจจะ นี่ค่ะ ความเก่าความแก่ ดูข้างค่ะ ความศักดิ์สิทธิ์ยัง เนี่ยค่ะยังแข็งแรงยังเข้มขลังอยู่ มวลสารนี่ค่ะ ให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ท่านใดมีใจรักมองหาอยู่นะคะ ทุกท่านมีสิทธิ์ได้มีบุญบารมีครอบครองนะคะ ราคาจับต้องได้นะคะ ไม่ถึงกับสูงมาก เพราะว่าเป็นด้ามไม้ฝักไม้ ค่ะ สวยมากค่ะ สวยงามมาก จะพกพาไปไหนก็สะดวกค่ะ ไม่ถึงกับใหญ่มากสำหรับใส่กระเป๋าตะพาย ใส่เป้ ส่วนมากคน บรรพบุรุษของเราก็อาจจะ มีผ้าขาวม้าค่ะ ไปไร่ไปนาไปเขาก็อาจจะมีผ้าขาวม้าผูกเอว แล้วก็เอาขัด ตรงเอวไปค่ะ เอาเสียบไปตรงข้างเอวผ้าขาวม้านะคะ สมัยก่อนนะคะ สมัยนี้ก็ต้องใส่กระเป๋านะคะ ใส่กระเป๋าหรือว่าบูชาติดบ้านติดรถ เดินทางไปไหนมาไหนกลางค่ำกลางคืนนะคะ เดินทางใกล้ไกลบูชาอธิษฐานจิตท่านไปด้วยนะคะ ท่านจะได้ปกปักรักษา การลมเพชรลมขออภัยค่ะ ลมพัด ลมเพ พวกผีปีศาจนะคะ วิญญาณที่คนเสียชีวิตอยู่ตามป่าตามถนน ที่เราขับรถนะคะ ท่านจะได้ปกปักรักษานะคะ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง ค่ะ ท่านใดมองหาอยู่นะคะ ทักทาย มาพูดคุยโทรมานะคะ ค่ะ มาเรามาชมเล่มที่สอง อันนี้หลวงปู่ศุขนะคะ ทุกท่าน หลวงปู่ศุข ด้ามรวมฝัก 20 นิ้ว 19 นิ้ว 20 นิ้วค่ะ เขากวางนะคะทุกท่าน ฝักไม้ ด้ามเป็นเขากวางสวยงามมาก ค่ะ มีดเล่มนี้มีตำนานยาวนานมาแล้วนะคะ ประมาณ 90 ปีเหยียบ100 ปีขึ้นไปค่ะ เพราะว่านี่ค่ะ ตรง นี้ก็จะเป็นหวายรัดนะคะ สมัยก่อนอาจจะไม่มีเครื่องมือ ที่คนโบราณที่ก็ต้องมีหวายรัดนะคะ แต่เขาจะใช้หวาย รัดเอา ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมทั้งในกันนะคะ ความแห้งความแกร่งความ แตกค่ะ คือก็ อายุก็ประมาณจะ100 ปีแล้วเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ เรามารับชมใบมีดกันนะคะ เฉพาะใบมีดค่ะ10 นิ้วครึ่ง 10 นิ้วครึ่งนะคะทุกท่าน 10 นิ้วครึ่งความยาว ค่ะ ท่านได้ นี่ค่ะจานนะโมพุทธายะแล้วก็ เป็น นี่ค่ะ รอยจานไว้แบบ คาถาของท่านนะคะหลวงปู่ศุข ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังไม่แพ้กันเลยนะคะทุกท่านนะโมพุทธายะแล้วก็ จะมีรอยจาน เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ ท่านใดอยากได้ครอบครองเป็นเจ้าของบูชาไว้ติดบ้านติดรถนะคะ น้ำแนะนำเลยค่ะ เขากวางนะคะสวยงามมาก กันพวกผีปีศาจกันลมพัดลมเพคนโดนของนะคะทุกท่าน สัตว์พิษที่ สัตว์ที่มีพิษ ค่ะอันนี้กันผีเปรตผีพาย ผีปอบสมัยก่อนนะคะทุกท่านคุณตาท่าน เป็นพรานเดินป่านะคะ ลูกหลานท่านได้มาจากลูกหลานของท่านนะคะ มีดเล่มนี้คุณตาห่วงมากเพราะว่าท่านพกตลอดไปไหนมาไหน สมัยก่อนยังไม่เจริญนะคะอาจจะมีป่ามีเขา คุณตาท่านจะพกไปค่ะ พกไปไหนมาไหนคุณตาท่านจะ อธิษฐานจิตแล้วก็เดินป่าเดินเขานะคะ การพวกสัตว์มีพิษไม่ว่า งูไม่ว่าจระเข้ไม่ว่าสัตว์ ทุกชนิดนะคะ การพวกผีปีศาจเดินป่าเดินเขาอาจจะมีสมัยก่อนมีเสือ การผีพาย กันจระเข้ที่ มีพิษนะคะพวกงู ไม่ว่าสัตว์ต่างๆที่ดุร้ายนะคะ ใครมองหาอยู่นะคะเช่าไปไว้ที่ร้านที่บ้าน บูชาไปไว้ที่ เราค้าขายอาจจะมีร้านค้าขายทำธุรกิจนะคะเจริญรุ่งเรืองให้ท่านปกปักรักษานะคะ ท่านใดมองหาอยู่ก็อย่าลืมนะคะทักทายมาหาน้ำ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะทุกท่าน ค่ะคุยกับน้ำได้ตลอดเวลาเลยนะคะมาถาม พูดคุยกันได้ค่ะ สุดท้ายนี้น้ำก็ ขอขอบคุณ ทุกท่านที่กดติดตามน้ำนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ทุกท่านสุดท้ายนี้น้ำก็ขอ ขอบคุณทุกท่านมากๆ แล้วก็สวัสดีเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ